มาติดตามความคืบหน้ากองทุนช่วยเหลือชาวนากันบ้างนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็ระดมเงินบริจาคช่วยเหลือชาวนา โครงการรับจำนำข้าว โดยมีการตั้งเป้าไว้ สองหมื่น ล้านบาทใน สี่ เดือนค่ะ นายนิพัฒน์เกื้อสกุลผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส กล่าวถึงการดำเนินโครงการกองทุนช่วยเหลือชาวนานะคะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงการคลังนำเงินงบกลางที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติและกกต.ให้ความเห็นชอบมาชำระให้กับชาวนาคาดว่าจะได้ภายในสิบวันธกส.ก็จะได้รับเงินจากนั้นจะกระจายลงพื้นที่คาดว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาได้ประมาณ สองแสน รายโดยชาวนาจะต้องนำใบประทวนที่ขึ้นทะเบียนกับธกส.สาขามาแสดงจากนั้นธกส.จะจ่ายเงินตามลำดับทะเบียนทันทีค่ะ นายนิพัฒน์ยังกล่าวนะคะว่ามีชาวนากว่า เก้าแสน รายนำข้าวเปลือกฤดูการผลิตที่ ห้าสิบหกทับห้าเจ็ด มาจำนำกับรัฐบาลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมและยังไม่ได้รับเงินนอกจากนี้ธกส.ก็ยังได้ตั้งกองทุนช่วยเหลือชาวนารับบริจาคเงินเข้ากองทุนตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะนี้มีเงินบริจาคทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทโดยประชาชนสามารถบริจาคได้ สาม ช่องทางคือผ่านบัญชีเงินกองทุนช่วยเหลือชาวนาบริจาคได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศช่วยเหลือสมทบเงินเข้ากองทุนให้ยืมเป็นการชั่วคราวเมื่อสิ้นสุดโครงการจะได้รับเงินคืนโดยไม่มีผลตอบแทนและช่วยเหลือโดยสมทบทุนแบบมีผลตอบแทนได้รับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม ซึ่งจะได้เงินคืนพร้อมกับดอกเบี้ยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งธกส.ก็ตั้งเป้าภายใน สี่ เดือนจะระดมทุนให้ได้ สองหมื่น ล้านบาทเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวนาประมาณ สองแสน รายค่ะ